ครับสำหรับคลิปนี้ก็แยกนะฮะแยกส่วนจากเมื่อกี้เพราะกลัวมันจะยาวไปแล้วก็ จะมาตอบคำถามเล็กๆน้อยๆนะที่เพื่อนๆสงสัยนะครับว่า ทำไมกีตาร์ผมทำไมผมเล่นไม่ได้ทำไม ไอ้นี่คืออะไรหรือแม้กระทั่งว่า กีตาร์นี้สั่งทำมาเหรอนะครับก็ชมมาก็ขอบคุณมากนะครับอ้าวพูดก่อน กีตาร์ตัวนี้ไม่ได้สั่งทำนะผมทำเองสั่งตัวเองทำเองนะครับก็ให้ดูนะฮะให้ดูเลยสีเนี่ย อีกรอบหนึ่งนะครับ body ตัวเนี้ยเป็นยี่ห้อของไทยทำแต่ก็คงสั่งชิ้นส่วนซึ่งเป็นการขึ้นรูปมาจากแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็เป็นแบบหกเสาผมก็มาเจาะใส่เองนะครับลอกสีออกยอกลอกยูริเทนออกข้างหลังยังมียูริเทนเคลือบอยู่นะ เหตุผลที่ผมทำเอายูริเทนทิ้งไว้เนี่ยก็คืออยากแค่ให้ปิดด้านหลังให้มันทึบนะ เพื่อหลักการว่า หลังทึบหน้าโปร่งข้างหน้านี่คือเอาออกหมด เอายูริเทนออกหมดนะครับแล้วก็ลงสีโปร่งซึ่งเป็นสีอะคริลิกใช้เทคนิคในการเทแล้วเป่า นะครับเทคนิคในการทำสีพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากต้องการใช้สีที่โปร่งที่ไม่ใช่สีน้ำมันนะครับ ก็พวกนั้นก็เป็นของเดิมแต่ว่าปิกอัพนี่ก็เปลี่ยนเป็น DiMarzio นี่เป็น Alnico เป็น humbucking Alnico เป็นตัว bridge นะฮะ Alnico ไฟอะไรก็ไม่รู้แหละผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะวงจรเดิมนะครับนี่เจาะใส่เองทำเองวัดระยะเองนะครับคอเนี่ยก็เป็นคอเก่าของญี่ปุ่นซึ่งไซส์มันจะใหญ่พอๆกับ Gibson เลยนะฮะแต่ว่าเป็น Strat นะไอ้เนี่ยดูเลยนะสังเกตฮะไอ้นี่เหลือรูโผล่มานิดเดียวนะฮะ จริงๆมันจะต้องโผล่มาเยอะกว่านี้เพราะว่ามันทำหัวใหญ่ <laughs> ไซส์ใหญ่ปกติคือบิ๊กพี่เบิ้มเลยนะฮะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ fingerboard ก็ทุกอย่างก็ไม้ก็เป็น ไม้ที่มีคุณภาพนะครับแข็งปักแข็งแรงมากนะผมก็เลยมา scallop เองนะครับ scallop เองนี่เจาะใส่ตัวนี้เองหมดนะครับ ก็ทำเองตอบแล้วอันนี้นะครับ เสียงที่ได้ก็ตามนี้นะฮะ ครับ อ้าวมีคำถามมีคำถามหนึ่งเขาบอกว่าผมใช้กีตาร์รุ่นพอน่าจะ Paul Gilbert นะฮะ พี จี เอ็ม สามสิบ เขาบอกว่า เสียงมันไม่ไม้กับคอเนี่ยมันไม่ดูดสายไม่ดูดเสียงจากสายเข้าไปเข้าไปในตัวไม้ น่าจะเข้าใจว่าน่าจะดีดโดยอะคูสติกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ฟังจากหูของคนที่มีประสบการณ์หรือคนที่เล่นกีตาร์มานานๆเนี่ยมันจะรู้ว่าเสียงมันไม่ผ่านเข้าไปใน body นะมันเหมือนมีเสียงออกมาจากสายดังๆล้วนๆ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันตอบมันมีได้หลายอย่างหนึ่งนะครับยองของคุณเนี่ย มันเกิดอาการตาย ตายในนี้คืออะไรหนึ่ง point ของการกัดกันระหว่างเสากับใบมีดเนี่ย อาจจะเสื่อมนะครับเสื่อมนี้หมายถึงอะไรมันทื่อแล้ว นะครับ พอมันทื่อปุ๊บเนี่ยมันทำให้การสั่นของมันเนี่ย ไม่ส่งผ่านเข้าไปในสปริงแล้วถามว่าเอ้าแล้วไอ้กีตาร์ fixed bridge อะนะครับมันไม่มีสปริงนี่ แล้วทำไมมันยังสั่นออกไปได้อ่ะผมยกตัวอย่างให้ดู Gibson นะครับ Gibson เนี่ยเขาจะทำ contour slope ยกขึ้นอย่างนี้นะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะการทำกีตาร์แบบโบราณ นะครับเครื่องสายแบบโบราณก็คือยกช่วงท้ายช่วง bridge ให้สูงขึ้น ไวโอลินเชลโลดับเบิลเบส และเครื่องดนตรีในโซนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแมนโดลินไม่ว่าจะเป็นแบนโจไม่ว่าจะมีการเซตตัวหลังเนี่ยให้สูงขึ้นเพื่อให้เกิดระยะสั่น ที่ห่างจาก body นะครับเมื่อเกิดระยะสั่นมันจึงส่งผ่านการสั่นของสายเข้าไปในตัว body ได้นะครับแล้วอย่างกีตาร์รุ่นใหม่ๆที่ flat body ไม่มี contour slope curve ยกขึ้น นะครับแล้วทำ fixed bridge นั่นแหละครับลองไปฟังเสียงดูฮะมันก็จะแตกต่างจากกีตาร์ที่ผมบอกที่ใช้ตัวสปริงช่วย นะครับ อย่างรุ่นรุ่นใหม่ๆคือตัวแพงๆเลยหลายๆยี่ห้อนะฮะหรือแม้กระทั่งพวก Tele นะครับเสียงก็จะแข็งพุ่ง ไม่เด้งบ๋องแต่ว่าแผด กลางพุ่งนะครับ ก็เป็น character ของกีตาร์อีกแบบหนึ่งที่ทำให้ออกมาเพราะฉะนั้นถ้าท่านถามว่า กีตาร์ผมใช้รุ่นนี้แล้วเสียงมันไม่พุ่งออกมามันเหมือนฟังมาจากสาย อาจจะเป็นความตั้งใจหรือจงใจเขาที่ให้ทำอย่างนั้นก็ได้นะฮะแล้วไปแก้ไขมันบางทีก็อาจจะ ได้ character ที่เราต้องการแต่ไม่ได้ character ของตัวมันก็เป็นไปได้นะครับเอาละอย่างที่สองเสียงกีตาร์ไม่ใสโปร่งไม่มีอะคูสติกตัว body พุ่งออกมา มาจากสี และการทำสี และคอที่มีความแข็งและแข็งแรงไม่พอ แข็งในนี้คือไม้เนี่ยไม้มีคุณภาพมีอายุที่มีความแข็ง นะครับแข็งแรงไม่พอในนี้คือการประกอบมาทั้ง fingerboard และทั้งอะไรต่างและการหรือการตัดนะแต่อย่างถ้าถ้าตัดแบบ quarter saw ตัดแบบหนึ่งในสี่เขาเรียกหนึ่งในสี่ของลาย มันก็จะได้ไม้ที่มีลายขวางอย่างนี้เป็นเป็นเป็น strip เรียงกันอย่างนี้นะฮะแล้วการ bending การหักงอมันก็จะทนทานกว่าไม้ที่ตัดในแบบธรรมดาตัดในแบบธรรมดาคือก็คือแผ่นไม้ก็จะประกบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยก็อยู่ในแนวในแนวแนวแนวป้านนะฮะเพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันก็จะสู้ไอ้แนว quarter saw ที่มีเป็นเป็น strip อย่างนี้เพราะฉะนั้นสังเกตว่าไม้พวกที่ทำเป็นห้าชิ้นหลายชิ้นหรือเป็นลามิเนต สั่งผลิตมาหลายๆหลายๆอันเนี่ยก็เพื่อเสริมความแข็งแรงของคอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้จึงเป็น จุดสังเกตที่ทำให้ เราได้รับรู้ได้ได้คำตอบของมันว่าทำไม นะครับกีตาร์เราถึง มีปัญหาแบบนั้นแบบนี้นะครับ สีนี่สำคัญนะฮะ อย่างผมเคยเล่น Les Paul เนี่ยสีหนาปึ๊กเลย วันหนึ่งก็ให้เด็กเพื่อนยกขนแล้วเขาก็วางกระแทกนะ ปรากฏว่าแตกทั้งตูดทั้งคอกระเทาะหนาปึ๊กเป็นรอยร้าวนะ ทีแรกนึกว่าคอหักนะครับ ไปดูเป็นสียูริเทนที่เขาเคลือบไว้จนหนา มันแตกแล้วกระเทาะแล้วไอ้หลังนี่ก็แตกกระเทาะบิน โอ้โหหนาเกือบมิลนะครับ ถึงได้ไม่แปลกใจว่าทำไมเล่นกีตาร์บางตัวหลายๆตัวที่สีหนาๆงั้นเสียงมันแป๊บๆนะ มัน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 ไม่โปร่ง นะ ดีดด้วยอะคูสติกธรรมดาเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกสายที่จะสั่นเข้าไปในตัว body มันไปติดอยู่ตรงสีไอ้หนาๆเหล่านั้นหมดนะครับ นี่คือปัญหา เอาละอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นกีตาร์ที่มีสปริงนะครับ วิธีเช็คง่ายๆว่าสปริงคุณเสื่อมหรือเปล่า โยกดูนะฮะ ดันสายดู pitch มันควรจะถูกต้อง ตาม action reaction ของนิ้วที่กดและดันสายเข้าไป กีตาร์บางตัวดันสาย เสียงไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยถึงนะฮะ เพราะอะไร เพราะสปริงมัน รั้งแรงตึงไม่พอ สปริงย้วยหรือเสื่อมจนอ่อนหรือแข็งกระด้างเพราะเสื่อม มีผลเหมือนกัน สปริงแข็ง ก็มีผลทำให้เสียงมันด้านเหมือนกัน สปริงอ่อนย้วยเกินไป อาจจะมีผลอีกแบบหนึ่งคือรับแรงดึงแรงตึงที่แปรผันต่างๆไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่มีปัญหาเข้าไปใน body จึงเกิดจากปัญหาเหล่านี้แหละครับ อีกอันหนึ่ง สายเก่าอันนี้คงจะเข้าใจกันนะครับก็ก็เป็นปัญหาธรรมชาตินะครับ เปลี่ยนสายใหม่ก็จะดีขึ้น แต่กีตาร์ที่ ดีๆ เสียงผ่านเข้าไปสู่ body เวลาคุณตีคอร์ดเนี่ยนะฮะ คุณจะสัมผัสและรู้สึกได้ถึงแรงสั่นของมันไปถึงปลายนิ้วที่คุณจับอยู่ที่ตัว แล้วหลังนิ้วคุณคุณจะรู้สึกว่ามันจะสั่นลงมาถึงคอนะครับ นะ ซึ่งไอ้แน่นอนล่ะไอ้ตรงเนี้ยมันยังตอบยาก เหตุผลเพราะอะไร เพราะมันสั่น คุณก็จะรู้สึกว่ามันสั่นทั้งหมดแหละฮะ แต่ความรู้สึก ตัวคุณแนบกับ body ข้างหลัง นะ ความรู้สึกมันจะต่างกัน เหมือนคุณเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าสายมันสั่นพึ่งพึ่งพึ่งเนี่ยกระแทกเข้ามาในตัวคุณ กีตาร์ที่ ไม่ส่งสัญญาณสั่นเหล่านั้นเข้าไปหา มันก็จะมีกีตาร์ในหลายๆรูปแบบที่เขาต้องจงใจผลิตออกมาแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เสียงมันแข็งๆพุ่งๆสาดๆออกไป นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกผิดปกติกับมัน ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ด้วยการ ทำสีใหม่เลย set up ตัวนี้ใหม่ เปลี่ยนสปริงใหม่ แล้วก็มาตั้ง set up ระยะตัวนี้ใหม่ แม้กระทั่งตัวนี้นะฮะ saddle ตัวนี้ตัวยกขึ้นยกลงตัวนี้มีผลต่อ ความชัดเจนของสายหมดนะฮะ ยกตัวนี้ขึ้นยกมากเกินไปยกน้อยเกินไปครับเพราะว่าเวลายกน้อยเกินไปนะครับยกน้อยเกินไปหมายความว่าหลังเนี่ยมันไม่แอนขึ้นอย่างนี้ ตัว point saddle ตัวนี้มันก็จะไม่รับ point กดสายที่กระชับพอดีที่ทำให้เสียงมัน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  มันมันมันควรจะเป็นนะฮะเพราะคุณปล่อยแงนเกินไปเนี่ยบางทีมันมันสาดออกเกินไปแล้วมันก็ไม่มี point ที่กระทบมันทำให้เสียงตัวนี้มันไม่เต็มเหมือนกันนะครับตัวนี้ฮะนี่ฮะถ้าเป็น bridge แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น bridge แบบ saddle ธรรมดาแบบ synchronize หรือแบบอะไรก็แล้วแต่ตัวนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็อยู่แค่องศาแต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาตัวนั้นแต่ ไอ้ Floyd Rose เนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าตัวเนี้ยระยะยกของของก้านที่มันจะกดเนี่ยของสปริงของไอ้ตัวโบลต์หกตัวนี่นะ มันมีผลต่อ องศาของการยก ของ point ที่ทาบสายผ่านมาหลังจากล็อกแล้วนะครับ อันนี้ให้ไปเช็คดูดีๆนะครับ เอาละ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่มักจะถามกันว่า ผมฝึกอย่างไรก็ไม่ไว ไม่แปลกหรอกครับไม่จำเป็นนะว่าทุกคนจะต้องเล่นไวนะ แต่ถ้าอยากจะไว เพียงแค่ มีสมาธิในการฝึกดีด ฝึกรวมสมาธิของประสาทสองข้างจากช้าๆก่อนนะฮะ นะครับ เมื่อรู้จักฝึกรวมสมาธิ เบื้องต้นจากช้าๆนี่นะ คุณก็สามารถที่จะค่อยๆขยับสมาธิให้มันกระชับและไวขึ้น ทีละส่วน อย่างเช่น นะครับ ที่ทำให้ดูเนี่ยมันเกิดจากการฝึกสมาธิรวมสมาธิจากสั้นๆให้นิ่ง ครับ เกิดจากการรวมสมาธิสั้นๆ จากสิ่งที่รู้นะครับ บางครั้งหลายอย่างเนี่ย บางครั้งเรารู้นะ รู้ว่าต้องทำไอ้นั่นต้องดีดอย่างนี้ แต่ไม่เกิดการเอามาประมวลผลร่วมกัน คุณยังมีเทคนิคในการดีดที่เก่งอยู่อีกด้านหนึ่ง สเกลที่สวยงามอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ใจที่อยากเล่นอยู่ข้างบน <laughs> มันไม่มารวมกันตรงกลางนะครับ มีเทคนิคเอามารวมกันกับสิ่งที่อยากเล่นก่อนนะ เมื่อรวมกันแล้วลองไปรวมกับสเกลที่สวยงามนะครับ เมื่อรวมกับสเกลที่สวยงามเสร็จ ลองเอาใจเข้ามาใส่นะครับ ตอนนี้คุณที่บอกว่าคุณติดปัญหานั่นอย่างนี้เล่นแล้วมันยังมีความแกว่งเล่นแล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ smooth เล่นแล้วมันรู้สึกว่าพออัดฟังมาแล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะนะฮะผมไม่ได้พูดในฐานะว่าโอ้โหแบบสุดยอดมากนะเทพปจุตินะไม่ใช่นะแต่พูดในฐานะที่ว่าเคยแนะนำเคยสอนหลายๆคนแล้วคนเหล่านั้นบางคนเก่งกว่าผมอีกนะฮะจากคำแนะนำที่ผมบอกให้นะครับก็เมื่อคิดแล้วว่ามันมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเนี่ยผมก็เลยเอามาพูดนะครับเอาละมันจะยาวไปเอาอันต่อไปเมื่อกี้เรื่องกีตาร์ไม่ดีแล้วนะยังไม่รวมถึงว่าปิกอัพความนุ่มนวลของเสียงพวกนั้นมันต้องเป็นประสบการณ์จากหูของเราที่เรามีอุปกรณ์เหล่านั้นลองเปลี่ยนดูลองใช้ดูลอง setting ดูก่อนเพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นล้างเนื้อชอบล้างยาล้างยาชอบล้างจืด <laughs> ล้างจืดอาจจะชอบลิ้นจี่ <laughs> หรือชอบลองกองนะมันเป็นอย่างนั้นไปก็คือหมายความว่าบางคนไปฟังเสียงแบบนั้นแล้วชอบไอ้แบบนู้นก็ไม่มันก็เลยเป็นข้อเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าไอ้นั่นใส่แล้วเสียงจะดีกว่าไอ้นี่ไอ้นี่จะดีกว่านั้นมันมันอยู่ที่ความชอบของคนนะครับไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตยี่ห้อแพงๆอะไรต่างๆเนี่ยท่านไปทดลองเอาเองนะผมจะไม่พูดนะครับแต่กีตาร์ผมเนี่ยพอร์ตเดิมนะของกิ๊กก๊อกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นของเก่านะของของชาเวลญี่ปุ่นนะฮะสปริงก็หยิบหยิบหยิบมาแถวนี้แหละฮะใส่เอาเองนะไม่มีสปริงยี่ห้อวิเศษวิโสอะไรนะครับเห็นไหมเสียงก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวอ่ะอ่ะฟังเสียงแตกนะจากตู้ อันนี้แตกแบบ อ่าผมใช้เอฟเฟกต์ร่วมเสียงมันจะแหลมไปผมต้องปล่อยบายบายพาสก่อน อันนี้แตกจากตู้ล้วนๆ นี่แตกแบบคลาสสิกนะอันนี้ถ้าแตกแบบ gain boost ขึ้นมาหน่อย อ่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วทีแรกก็กะจะรื้อทำแล้วก็ เอาไปขายนะ แต่ มันมีรอยตำหนิเยอะนะครับ ก็เลยทำเอาไว้เล่นเองแล้วก็ body ค่อนข้างหนักแล้วไม้นี่น่าจะเป็น ไม้ swamp ash ด้วยแต่ว่าเป็นไม้ swamp ash ที่เขาต่อกันสามชิ้นแล้วก็ อายุมันน่าจะ อ่อนไปก็คือไม้มันมีเขาเรียก วงปีที่เป็นโค้งที่ค่อนข้างต้นเล็กผมดูแล้วน่าจะต้นประมาณแค่นี้เองนะ เพราะว่าดูจากการโค้งของตัวไม้เนี่ยที่เป็นวงปีของเขาเนี่ยมันมีวงปีไม่กี่วงเองนะครับ ซึ่งมันทำให้ความชื้นของมันยังยังเยอะอยู่มันก็จะหนักหน่อยเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าไม้ตัวนี้ถ้าแห้งกว่านี้หน่อยผมว่าเสียงจะดีกว่านี้อีกนะฮะ แต่ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว เอ้า มา ดูคำถามอีก คำถามหนึ่ง อืม เคย เคยเคย เล่นเพลงแบบ ที่เป็นเพลงของ มือกีตาร์ฮีโร่นะครับ ออกไปแล้วก็ มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเราเล่นแล้วรู้สึกมันติดติดขัดขัด แล้วเล่นได้ไม่ดีแล้วเราก็เลิกมันไป เคยมีคำถามกับตัวเองใช่ไหมฮะอย่าไปเล่นดีกว่าเล่นไปก็อายเขา อันนี้ ผมจะพูดให้ฟังว่า ผมไปท่องตาม YouTube ต่างๆ เห็นฉะนั้นเพื่อนๆที่อยู่ในหลายๆส่วนของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของพวกเปรูชิลี มีหลายคนที่ผมติดตามแล้วก็เคยคุยกับเขาใน Facebook ด้วยอะไรด้วย แม้กระทั่งมือกีตาร์จากทางรัสเซียนะครับ อิตาลี จากทางฝั่งอเมริกาที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมาในวิทยาลัยดนตรี แล้วก็ทาง โมร็อกโกนะเป็นอาจารย์สอนอยู่ในวิทยาลัยดนตรีของทางทางใน ในฝั่งอาหรับเลยนะ เก่งมากอีกคนหนึ่งนะเล่นดีเป็นอาจารย์ในโมร็อกโก โอ้เทคนิคของเขาจัดจ้านมากครับแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้เห็นได้เจอนะครับอันนี้เป็นเพื่อนผมจากใน Facebook แล้วก็ทางฝั่งเยอรมันบ้างเป็นคนทำงานให้กับ ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ใน YouTube ใน ในนี่อยู่เลยนะแต่ผมก็ไม่ได้เอามาพูดมามาเอ่ยถึงชื่อเขาก็เคยร่วมงานทำงานดนตรีให้กับเขา สองเพลงนะครับส่งไปที่เบอร์ลินแล้วเขาก็บันทึกเสียงขายใน Amazon ใน ในแพลตฟอร์มขายเพลงต่างๆแล้วผมก็ไม่ได้ติดตามเขาพยายามจะติดต่อผมแต่ผมก็ไม่ได้ติดต่อกลับอีกนะครับจะชวนผมไปทำอีกซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรตอบแทนกันในฐานะเพื่อนในในที่รู้จักกันใน Facebook เราอยู่ในวงการแวดวงดนตรีด้วยกัน นะครับเขาก็รู้สึกขอบคุณเรามาแล้วก็ผมก็ตอบโต้ไปไม่เท่าไหร่ก็ หายหายกันไปแล้วพยายามติดต่ออีกแต่ผมก็ไม่ติดต่อกลับนะ อ่ะ เมื่อเราเลิกเล่นไป น่าเสียดายนะครับบางครั้งเราคิดว่าเราเล่นได้ไม่ดี ไอ้ความไม่ดีหรือไอ้ความที่จะต้องดำงมอยู่กับมันเป็นเวลานานอย่างนั้นนะบางครั้งมันกลับเป็นผลดีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคำถามเหล่านี้เนี่ย ย้อนกลับไปดูณช่วงเวลาที่เราไม่เป็นอะไรเลยกับวันหนึ่งเราเริ่มเป็นเริ่มเล่นขึ้นมาได้เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาในหลายๆส่วนแล้วก็สามารถเล่นได้ดีขึ้นนะครับในระดับหนึ่ง อัดออกมาแล้วก็ฟังดูดีขึ้นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างผมเนี่ยผมเล่นมาเรื่อยๆใช้เวลาพัฒนาตัวเองเนี่ยนานพอสมควรแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราจะไปหยุดอยู่ตรงไหนเราจะไปเป็นศิลปินเราจะไปเป็นคนที่จะไปต้องทำเพลงไหมอะไรไหมหรือไปโอ้โหยืนอยู่หน้าเวทีประสบความสำเร็จในระดับนั้นระดับนี้นะครับ เราก็ผ่านความคิดเหล่านั้นมาพอสมควร ก็มีเรื่องราวสตอรี่พอสมควรนะในเรื่องเกี่ยวกับความไปเป็นศิลปินเนี่ยแต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร่วม ยี่สิบสามสิบ ปีก็ ช่างมันนะครับ เล่นต่อไป ค้นหาตัวเองต่อไป อย่าท้อฮะ คำถามที่คุณถาม วันหนึ่งมันจะกลายเป็นคำตอบให้คนอื่น นะ คำที่คุณถามวันนี้บอกเล่นแล้วไม่ไหวเล่นแล้วไม่เหมือนเล่นแล้วท้อเล่นแล้วอีกไม่รู้กี่ชาติจะเล่นได้ อยากเก่งครับ ถามใจตัวเองอยากเล่นเป็นจริงๆลืมคำถามแบบนั้นกับตัวเองไปเลยเก็บไว้ในใจ เมื่อคุณได้คำตอบคุณจะรู้ว่านั่นคือคำตอบที่มีค่าต่อผู้อื่นมาก เพราะยังมีคนและผู้อื่นอีกเยอะ ที่มีคำถามแบบนั้นอยู่ในใจ เรามีหน้าที่เดินหน้าไปก่อน แบบรุ่นพี่ แล้วเอามาตอบไขข้อข้องใจให้เขา ด้วยมิตรไมตรีที่มี ต่อเพื่อนร่วมสังคม เดียวกันแบบนักดนตรีที่มีใจเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ขอบคุณครับ